ไทยคาทอลิกชุด ประวัตินักบุญประจำวัน วันที่ 11 สิงหาคมของทุกปีระลึกถึงนักบุญแคลร์แห่งอัสซีซี ในคราที่ท่านได้ฟังคำเทศสอนของนักบุญฟรานซิสแห่งอัสซีซีหัวใจท่านเบิกบาน ร้อนแรงด้วยความปรารถนาอย่างร้อนรนที่จะจำลองเลียนแบบชีวิตของนักบุญฟรานซิส และถือครองชีวิตอย่างสมถะและถ่อมตนเพื่อองค์พระเยซูเจ้า ในเย็นวันหนึ่งท่านตัดสินใจออกจากบ้าน ไปยังโบสถ์และถวายตนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า นักบุญฟรานซิสตัดผมของท่านและมอบเครื่องแบบนักพรต สีน้ำตาลมาให้ท่านใส่แทนทางด้านฝ่ายผู้ปกครองท่านก็พยายามในทุกวิถีที่จะให้ท่านล้มเลิก และกลับมาบ้านเสียหากแต่ท่านหายอมไม่ ครั้งหนึ่งมีกองทหารบุกเข้ามาในอัสซีซีแม้ท่านจะป่วยอยู่ก็ยังพยายามพยุงตัวไปยังกำแพง ในสถานที่อริศัตรูอาจมองเห็นได้ ท่านคุกเข่าลงถือศีลมหาสนิทในมือและอ้อนวอนขอพระเจ้า ให้ช่วยบรรดาเพื่อนพี่น้องของท่านทั้งหลาย และดูเหมือนว่าคำภาวนาของท่านได้รับการตอบสนอง เพราะจู่ๆทหารเหล่านั้นสัมผัสถึงความกลัวอันไม่รู้ที่มา และทั้งหมดก็หลบลี้หนีไป ท่านประสบทุกขภัยจากโรคร้ายเป็นเวลาหลายปี หากแต่ท่านยังยืนยันว่าไม่มีความเจ็บปวดใดจะอาจเป็นปัญหาสำหรับการใช้ชีวิตของท่านได้ ท่านมีความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างมากจนถึงกับได้เคยประกาศออกมาว่า พวกเขาว่าพวกเรายากไร้เหลือเกินจะกล่าว หากแต่หัวใจที่เปี่ยมด้วยความไร้ขีดจำกัดจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเรียกว่ายากไร้ได้อย่างไรเล่า
ติดตามประวัตินักบุญประจำวันได้ที่ Facebook เพจของศาสนิกชนไทยและ YouTube ไทยคาทอลิก เราอัปเดตทุกวันและโปรดเผยแพร่เพื่อประกาศความเป็นคริสตชนไทย